อ้าวไปแล้วเหรอ เออ อัดคลิปตอนที่ ห้าทุ่ม สิบนาที <laughs> เป็นวันที่สามสิบเอ็ด ก่อนปีใหม่ที่ ไม่มีอะไรเลย เบื่อมากปีนี้ เป็นปีที่ เซ็ง ไม่มีอะไรเลยทีนี้ อยู่เฉยๆคนเดียวนิ่งๆเหงาๆเลย เออ อืมเล่นแมงเนี่ยแหละ คือสตาร์ทอีกต่างหาก เล่นแมงไป <laughs> เข้าดาว ไม่หนุกเลยปีนี้ งั้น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  ลองไปเอ็นบาร์ก่อนแล้วกัน ระยะด้วย แป๊บนึงนะ กูจบ ก็กลับไปกระทืบมัน ลูกเดียวก็เก็บได้ ถึงกับชนะเลยครับ แต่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  อ่าเอาแมปบัก ไม่ได้เล่นเลย ปีนี้ก็เป็นปีที่น่าเบื่อ ตั้งแต่แต่งไปปุ๊บ ก็ไม่มีอะไรน่าสนใจเลย อยู่นู่นคงจะสนุกอยู่แล้วมั้ง คนตรงนี้นี่ไม่หนุกเลยเลย นึกว่าจะได้ข้ามปีแบบ หรือว่ากลับมาข้ามที่นี่ใช่ไหม ไม่มีไม่ได้กลับหาก ฮ่า ปวดหัวก็ปวดเลยเป็นหวัดอีกหาก อิ่ม กลับมาไวๆแล้วเมื่อไหร่จะกลับมา จะอ้วกอะอิ่มกินมาอิ่มมาก เล่นอะไรดีวะเนี่ย ให้แนนกัน <laughs> ท้องอืดโอ้ย ปวดหัวแล้วเนี่ย สายฟ้าไม่เป็นใจวันนี้ เข้าเก่งไหนก็จบหมดนะ ปีใหม่ โอ้ยช้างเลยหลังราคาอะไรเนี่ย ถ้าได้ดูคลิปนี้ถือว่ารออยู่รอรอเข้าเกมมาอยู่ไม่รู้จะมาบ้างปีใหม่ที่นู่นที่สิงคโปร์จัดงานจัดอะไรเปล่าก็ไม่รู้ ที่นี่เขาก็มีจัดเขาดาวอ่ะ แต่ไม่ได้ไป เฮ้ย ถ้าได้ไปแล้วกันของดีเนาะ สักนิดก็ยังดีได้ไปด้วย อยากให้มาเรียนเชียงใหม่ เชียงใหม่ก็มีนิติศาสตร์ น่าจะมานี่ เนาะ <laughs> ถ้าได้ก็ดีถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไร เดนแมท อืม ได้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 ครับ
ที่นี่ไม่มีมิตร มีแต่ศัตรู
ว่าไงเองยืนอะ เองไหนจ๊ะ
ภูมิ แหวะ
โอ้ยยี่ โอ้ยยี่ อ๋อ แล้วเราเป็น เดี๋ยวพวกมึง
โอ้ย
ไอ้ยัง
ใครมา
เล็บอยู่
นิก
ว่า
เล็บอยู่
ถึงไหม
นิก
เล็บอยู่
อ๋อแนนมาแนนแฟนบอยได้ทำการเข้าสู่เอสฮะ
นิก มันอยู่ในห้อง
เป็นการเขาดาวที่ไม่มีอะไรเลย
อืมใช่ ไปเขาดาวมาเหรอ
ไม่เขาอะไม่หนุกคืนนี้ไม่หนุกไม่เหลือไม่หนุกไม่หนุกสักอย่าง
โอ้
โอ้ตายหัวแดน
เอ๊ะ แล้วใคร แล้วแล้วใครเล่นตัวนิกเนี่ย
ใช่อะออนอยู่อะ
เออจริงๆนะ
อ้าวตัวช่างแอร์ปะ
ตัว ไม่ใช่ตัวผู้หญิงอะ
อ๋อนิกออนอยู่นี่ออนอยู่
ใช่ป่าวะ ดู
แหมเราก็ดีใจนึกว่าไอตัวจะออนอยู่ช่างแอร์ ว้าลบสี่แล้วกู
ใครจะไปรู้เนาะ
โอ้แทนจะฟังพระสวดอะไรวะ
ไม่แม่
ปิงอะไรวะเนี่ยไอ้บอยไปไหน
นอนอยู่ในห้อง
มันออกงานเหรอ
เออ
เรียกมาคุยได้เรียกไอ้บอยมาคุยหน่อย
เถียงกันนิดหน่อยมันไม่มาหรอก
บอกบอกบอกมันได้ว่า อีดอกแอร์จะคุยด้วย
เดี๋ยวมันก็ด่าแนนเด็
แล้วเรียกเรียกเรียกมาเรียกมา
แป๊บนึง
บอกเพื่อนมันบอกเพื่อนเรียกให้มาให้บ้านบึ้ม
อ่าฮะได้เดี๋ยวเดี๋ยวลองบอกให้
เธอพ่อมึงไหนควายกูผู้ชายโง่ ดอกไม้
นิกนิก
มาก็ส่งให้อะ
พี่ครับพี่ครับมาคุยกัน
ส่งไม้มาทำอะไรวะไอ้พวกหานี่
พี่มีดอกไม้ไหม
ไม่ต้องมาถามกูอย่ามายุ่ง
พี่
มึงอะไรล่ะดอกเดียวก็หัวแดน แหว คลิปนี้เป็นคลิปซิงเกิลยาว
อุ้ยเธอสัตว์เลี้ยงมา สัตว์เลี้ยง ตัดแย่งโยมมา
ลอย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 
ไม่ใช่มึงเลยไอ้เหี้ยไม่กูเหี้ย
แหว ทำการเปลี่ยนชุดกลางอากาศ
พร้อม
เปลี่ยนเป็นชุดยอดการวิ่งไว ไวขึ้นอีกประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ อุ้ยนั่งไอ้ห่า แม่งนั่งเด็กเปรตพ่อมึงเหรอ ตีหัว นี่กูนั่งบ้างเด็นั่งบ้างเด็ อืมนี่
ไอ้เชี่ยเนี่ย มันไม่เชื่อ
ยู
นิก
ไม่ต้องมาเกี่ยวกูตัดมือ
ฮะ
บอยไม่มา
ไม่บอยมันทำตัวลูกตุ๊ดนะ
มันตีนจะไหล
ทักเฟซไปหามันดิมันเล่นเฟซเล่นโทรศัพท์อยู่ในห้อง
หม้อหญิงอยู่ในในเฟซบุ๊ก
ใช่ นิกรู้ได้ไงเนี่ยฮะ
เดาเดาเดา
เรื่องจริงเรื่องจริง
ฟันไม่ได้เออ
เอ้ย
โอ้แม่ง
<laughs>
นิกเล่นอะไรอ่ะ
นี่บักกีดาเล่นเล่นรบดาบอยู่ จู้แม่งไม่มีอะไรทำแล้วเนี่ยเขาดาวเป็นการที่
ไหนอ่ะ
<sighs> ไหนมาก็ยังดี
เซ็งมากใช่ไหม
เซ็งเลย
เซ็งมากใช่ไหม
เซ็งเลย คือว่าไม่มีแรงบันดาลใจเลยไม่ไม่มันบ่แม่นมันบ่ใส่มันบ่ถึกบ่
<laughs> อะไรอ่ะใครอ่ะเซนจูรี่ใครอ่ะ
ดอกเจ
ว่าไอ้เหี้ยไง
ไป
โอ้โหไปเขาดาว
ไม่อยากให้มีเขาดาวแต่ไม่อยากให้มีเขากับตัวเอง
<laughs> ใครเหรอ ใครโพสต์
เปเป้ได้กล่าวไว้ก่อนที่จะออกเทปไป
อ๋อเออเห็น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 มันโพสต์อยู่
โอ้
เออ
ยพ่อมึงเสียชีวิต
มันมันโพสต์รูปคู่ด้วยอ่ะแล้วก็พิมพ์อย่างเงี้ยแหละ
พี่เมย์
ไม่
พี่เมย์
ซันมาซันมา
อือ
จริงเลย
พ่อ
เอ้าซันไม่ไปเขาดาวเหรอ
เออจะครับผมฮะครับผม
อุ้ยเอ้ยปิงปิง
ครับผม
อ้าว
ไอกลับมาแล้วแม่งไม่มีเหี้ยอะไรเลย
โอ้ยครับผมฮะเอา
มันปิงอ่ะ
ตาเลย
ร้อยสามสองอ่ะ
เกลียดอยู่แม่งง่วงนอนกลับมาก่อน
คิดถึงหมวยคิดถึงหมวยอ้า
นิกยังดีเนาะยังคิดถึง
เอาไหมอ่ะ
เปล่า
นั่งอยู่บ้านกับบอยไม่ต้องพูดก็ได้มั้ง
ไม่อยู่ก็ไม่พูดนะ ไม่อยู่ก็ไม่พูด
ปาเกตตี้เซเว่นหรือเหี้ยอะไรวะเนี่ยไม่อร่อยเลย
คิดถึงหมวยคิดถึงหมวยแต่ไม่อยากทำอะไรสักอย่างเลยอยากอยากคุยแบบว่านอนแบบแบบติ้มติ้ม นิ่งนิ่งไม่ต้องไม่ต้องไปทำอะไรให้มันคิดมากคิดเงิกอะไรเลย อยู่แบบเงียบๆคิดถึง เออ เป็นเป็นปีที่ไม่ไม่มีความสุขจริงๆนะ
<laughs>
ปีที่มีแต่รอกับรอปีนี้ เซ็ง เลย
แล้วแล้วปีที่แล้วล่ะ
ปีที่แล้วเหมือนไปสวดมนต์
อะไรเนี่ย
อย่างน้อยก็ได้มีคนคุยอย่างน้อยก็มีคนคุย ไม่คนคุยเหอะอย่างน้อยก็ได้คุยแบบว่าไม่ต้องหายไปแบบเป็นเวลาหลายเดือนหลายปีอย่างนี้ ไปหน้าให้ไฟเลยกลับเมื่อจะกลับเนี่ยสองเดือน
แล้วเมื่อไหร่กลับอ่ะ
นี่กลับ อยากให้กลับพรุ่งนี้แล้ว
ครับ
อีกสองเดือนทนทนเถอะนะ
สวย
สองเดือน
นิดเดียวเอง
เดี๋ยวไปเป็นทหารนะต้องทนอีกสองปี ดึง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  เฮ้ยค้างอือวาราบิโซบี นี่
เออ
หัวแดน มองหน้าทำผัวอะไร
มึงเหี้ยอะไรเนี่ย
เอื้อ เอ้าอีอุ้ยอู้อู้อู้เซตเดตี
ไม่มีปัญญา
เอ้าวินวอล์กวินวอล์ก
มันมีด้วยเหรอ X-Shot Windwalk
ไหล เป็นเทคนิค หน้าแดกดากมือเซตเดตี
หนุกเลยเล่นเล่นเอาเอาเอาให้มันถึงตีหนึ่งเลยนะนิกให้ถึงตีหนึ่งเลย
อือ วาตาพิโซบี
โอ้เล่น เล่นถึงเช้าเลยเล่นถึงเช้าเลยเล่นถึงเช้าเลย
ว้า เจ้าบุคิว
นะนิกนะ นะ
ฮะ
เล่นถึงเช้าเลยนะ
ผมไม่ฝืนสังขารหรอก
สบายจะตายเล่นแม่งถึงเช้าเลย
แม่งเด็กหลอยซะ พูดถึงเรื่องหลอยต้องยกให้พี่นะจ๊ะ
เอ้ยดู อีเหี้ยนี่มึงน่าเกลียดมากเลย
อุ้ยอย่าบางอาจรู้ตัวกูต้องถอยกลับไปตั้งหลักแล้วโดดมาอุ้ยตายกลางอากาศเลย
สวัสดีครับสวัสดี
กูพ่อมึงกูรู้จักมึง อุ้ยจ้ะ นี่ดังใส่ตาแนนเหรอ
เฮ้อฮะใช่เหรอ โอ้
แหวะ เฮ้ยใส่คลิปลงเลยว่ะ
มันแหลกมากเลย